เดชคัมภีร์นักขายนอกตำรานะคะ เขียนโดย Elmer Wheeler นะคะ ผู้แปลนะคะ แปลและบรรยายโดยธีรธรจิรธนัยโรจน์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อเจนะคะ วันนี้ก็ จะเป็น EP ที่1นะคะ จะพูดถึงเนื้อหานะคะใน หนังสือเล่มนี้นะคะ บทแรกนะคะเขาเขียนไว้ว่าอย่าขายชิ้นเนื้อจงขายเสียงย่างเนื้อนะคะ อย่าขายชิ้นเนื้อแต่จงขายเสียงย่างเนื้อมันหมายความว่าอะไรเสียงย่างเนื้อนะคะ เขาบอกว่ามันหมายถึงว่าจุดขายที่ทรงพลังนะคะที่สุด ในข้อเสนอของคุณนะคะ มันเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผู้มุ่งหวังของคุณเนี่ยจะอยากควักเงินจ่ายให้กับคุณ เสียงย่างเนื้อเนี่ยเปิดและปิดการขายให้ธุรกิจร้านค้ามากกว่าเนื้อวัวไม่รู้กี่เท่า แต่เราก็ว่าอะไรวัวมันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าหลัก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับธุรกิจของคุณค่ะ ผมกล้าการันตีเลยว่าในทุกๆอย่างที่คุณขายมีเสียงย่างเนื้อซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการก็ตาม คุณต้องหาให้เจอและใช้เสียงย่างเนื้อเพื่อเริ่มต้นนะคะกระบวนการจากนั้นหลังจากความปรารถนาได้รับการกระตุ้นและเกิดเป็นภาพในกระบวนการคิดของผู้มุ่งหวังแล้ว คุณจึงสามารถงัดเอาเทคนิคต่างๆนะคะมาใช้ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะอย่างเช่นว่าบริกรที่ดีรู้ว่าการจะโปรโมทแชมเปญได้เขาต้องขายฟองอากาศ ร้านกาแฟรู้ดีว่าพวกเขาต้องโปรโมทกลิ่นอันหอมหวนอบอวล ของกาแฟนะคะไม่ใช่รสขมของกาแฟ คนขายประกันก็รู้ดีว่าพวกเขาต้องขายการคุ้มครอง ไม่ใช่บอกว่าต้นทุนต่ออาทิตย์ที่ลูกค้าต้องจ่ายมันคือเท่าไหร่นะ มีเพียงร้านขายเนื้อสดเท่านั้นที่โปรโมทคุณภาพของเนื้อไม่ใช่เสียงย่างเนื้อ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเสียงย่างเนื้อเนี่ยทำให้พวกเขา ขายได้มากขึ้น ไม่ใช่ความเนียนในการหั่นของพวกเขานะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะว่าเราลองมองหาเสียงย่างเนื้อของเครื่องดูดฝุ่นกันดูนะคะ เครื่องดูดฝุ่นมีเสียงย่างเนื้ออะไรบ้างนะคะ ลองมาดูกัน เสียงย่างเนื้อทำไมต้องหาเสียงย่างเนื้อนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนผู้มุ่งหวังจาก ไม่เอานะเป็นเอาเงินฉันไปเดี๋ยวนี้นะคะ มีอะไรบ้างเสียงย่างเนื้อในเครื่องดูดฝุ่น 1 ใช้งานง่ายนะคะ 2 มีสัญญาณเตือนเมื่อฝุ่นเต็มกล่องแล้วนะ 3 เทคโนโลยีตรวจจับฝุ่น 4 ใช้งานได้กับพรม 5 สายไฟไม่หัก 6 มีมือจับหลายประเภท 7 หัวแปรงไม่พันกัน 8 ดูดหินกวาดได้ 9 ดูดไรฝุ่นได้ 10 ดูดขนแมวได้นั่นเองนะคะ ทั้ง 10 ข้อคือตัวอย่างเสียงย่างเนื้อที่จะทำให้ลูกค้าซื้อเครื่องดูดฝุ่นนี้นะจริงอยู่ที่รูปทรงระบบและราคาล้วนสำคัญยิ่งเนาะเราก็ดูว่าเครื่องดูดฝุ่นอันนี้มันสวยไหมนู่นนี่นั่นเราก็ดูใช่ไหมวะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราอยากได้เครื่องดูดฝุ่นก็คือมันสามารถ ให้ประโยชน์ กับเราอะไรได้บ้างถูกต้องไหมคะแต่จุดที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยพูดว่าฉันอยากได้นั้นก็คือการประหยัดเวลาประหยัดแรงงานชีวิตดีขึ้นบ้านสะอาดขึ้นและสุขภาพดีขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นพนักงานขายเครื่องดูดฝุ่น ต้องเตือนตัวเองเสมอว่าอย่าริอาจขายเครื่องดูดฝุ่นจงขายอาการปวดหลังที่ลดลงนะคะอย่าขายโครงสร้างของเครื่องจงขายการประหยัดเวลาอย่าขายมอเตอร์เครื่อง จงขายความสะดวกสบายอย่าขายระบบต่างๆข้างในจงขายความง่ายในการใช้งาน อย่าขายหัวทำความสะอาดจงขายพรมที่ปราศจากไรฝุ่นนะสุขภาพ ความสะดวกสบาย ประหยัดเวลาไม่เหนื่อยบ้านสะอาดขึ้น ล้วนแล้วแต่เป็นเสียงย่างเนื้อของเครื่องดูดฝุ่นนะคะส่วนรูปร่างระบบกลไกก็คือเนื้อวัวนั่นเองคุณเริ่มจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่าเสียงย่างเนื้อมันหมายถึงอะไรและความสำคัญของการหาเสียงย่างเนื้อของสินค้าที่คุณจะขายเนี่ยก่อนที่คุณจะพยายามหาวิธีและสคริปต์ในการขายเพื่อที่คุณจะได้สื่อถึงเสียงย่างเนื้อที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะมันมีการบ้านนะคะมันมีการบ้านทุกคนเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะการบ้านข้อที่1ตามหาเสียงย่างเนื้อของคุณนะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าโหมดตามหาเสียงย่างเนื้อ ตอนนี้เลยนะคะแล้วมองกลับไปดูซิว่าสินค้าหรือบริการของตัวคุณเองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะจากนั้นก็เขียนเสียงย่างเนื้ออย่างน้อย10อย่างนะคะเรียงลำดับจากความทรงพลังที่ผู้มุ่งหวังไม่อาจจะต้านทานนะคะข้อแรกเลยนะ อะไรนะคะที่มันเป็นเสียงย่างเนื้อที่แบบทรงพลังที่สุดที่คุณคิดว่าทรงพลังที่สุดในธุรกิจหรือว่าบริการของคุณนะคะเขียนลงไปได้เลยนะ จากนั้นก็เรียนรู้ที่จะมีทักษะการขายเฉพาะตัวได้แล้วนะเพราะลูกค้าจะซื้อเขาซื้อเพราะคุณ ไม่ใช่เพราะคุณไปเรียนแบบคนนั้นคนนี้มา คำถามเงินล้านวนเวียนอยู่ในสมองของผู้มุ่งหวังตั้งแต่วินาทีที่คุณเริ่มแนะนำสินค้าและคำถามนั้นคือ ฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้าง คำถามที่อยู่ในหัวของผู้มุ่งหวังนะคะเขาจะมีคำถามว่าฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้างดังนั้นทุกอย่างที่คุณพูดหรือว่าคุณทำต้องสามารถตอบคำถามเงินล้านข้อนี้เสมอคุณต้องสร้างความจำเป็นของสินค้าต่อชีวิตของเป้าหมายให้ได้ในกระบวนการคิดของพวกเขาเพราะเมื่อเขาเกิดความต้องการเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณก็เข้าใกล้ความสำเร็จเต็มทีแล้วตอนนี้เสียงย่างเนื้อทั้งหมดที่คุณเขียนเมื่อสักครู่นะคะสำหรับสินค้าหรือบริการของคุณอาจจะสร้างความจำเป็นในใจของลูกค้าแต่ว่าจำเอาไว้ว่าถึงแม้เสียงย่างเนื้อเหล่านี้จะสำคัญสำหรับคุณแต่ในมุมมองของกลุ่มเป้าหมายแล้วมันอาจจะไม่สำคัญเลยแม้แต่นิดเดียวถ้า คุณมี you ability คุณสามารถที่จะเอาชิ้นเนื้อเสียงย่างเนื้อที่ตรงจุดของคุณไปจับกับกลุ่มเป้าหมายของแต่ละคนได้ด้วยความแม่นยำราวจับวางนะคะ You ability เนี่ยคืออะไรนะ You ability คือความสามารถที่จะเข้าไปนั่งในใจของกลุ่มเป้าหมาย คือการมองสินค้าของตัวเองผ่านมุมมองของกลุ่มเป้าหมาย มองในมุมของลูกค้าไม่ใช่มองในมุมของตัวเองนะคะ You ability คือความสามารถในการโฟกัสไปที่คุณลูกค้าไม่ใช่ตัวเอง และทักษะนี้เป็นความสามารถในการสื่อสารเสียงย่างเนื้อตามลำดับความสำคัญโดยเน้นที่ลูกค้าเป็นหลัก สรุปเทคนิคของวิลเลอร์ข้อที่1นะคะเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่คนคนหนึ่งจะตัดสินใจควักเงินซื้อสินค้าล้วนซ่อนอยู่ในสินค้าและบริการทุกชนิด ตั้งแต่เส้นด้าย ชุดเย็บผ้ารถยนต์ประกันชีวิต ผักและผลไม้ยา หรือแม้แต่สุขภัณฑ์ เราเรียกเหตุผลสำคัญนี้ว่าเสียงย่างเนื้อ ก่อนที่คุณจะเริ่มออกไปคุยกับกลุ่มเป้าหมาย คุณต้องเขียนรายการเสียงย่างเนื้อที่สำคัญต่อกลุ่มเป้าหมายออกมาให้ได้ก่อน และจำใส่ใจเอาไว้ จากนั้นคุณถึงจะเริ่มวางแผนเขียนสคริปต์โดยใช้ข้อมูลที่คุณค้นคว้าเกี่ยวกับผู้มุ่งหวังและ motion ของคุณ คุณจะพบว่าการใช้คำว่าคุณลูกค้าหรือคุณในการ present ขายสินค้า จะได้ผลลัพธ์ดีกว่าการใช้คำว่าดิฉันหรือผมอย่างเทียบกันไม่ติดเลย ความสามารถในการพูดว่าคุณหรือคุณลูกค้าแทนที่จะพูดว่าดิฉันหรือผม เขาเรียกว่า you ability จงจำเทคนิคข้อแรกของวีลเลอร์ให้ขึ้นใจนะคะ อย่าขายชิ้นเนื้อจงขายเสียงย่างเนื้อบวกกับ you ability ที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจเลย แล้วคุณจะสามารถสื่อสารเสียงย่างเนื้อกับกลุ่มเป้าหมายได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็แต่แถมยิ่งได้เทคนิคสื่อสารแบบโทรเลขนะคะ ที่กำลังจะได้อ่านในบทต่อไปเนาะทุกอย่างจะทวีคูณ เพราะกุญแจสำคัญคือเสียงย่างเนื้อ ขายชิ้นเนื้อได้ไม่ใช่วัว